ผมว่าเราควรกลัวเงินเฟ้อนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ปัจจุบันรัฐบาลสามารถพิมพ์เงินได้ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาค้ำประกันเหมือนสมัยก่อน ตอนที่ยังเป็น gold standard แปลว่าเขาสามารถเสกเงินขึ้นมาได้เพียงแค่กด สองสาม ปุ่ม เพราะเราอยู่กันในโลกของ digital bank เนาะเช่นเงินที่คุณฝากธนาคารอยู่ เขาจะเอาไปปล่อยกู้ให้อีกคนก็ได้ โดยที่ตัวเลขในบัญชีของคุณก็จะยังมีเท่าเดิม ส่วนคนที่กู้เงินไปก็จะมีเลขนั้นขึ้นมาในบัญชีเขาด้วย ซึ่งอัตราการพิมพ์เงินของประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันส่งผลโดยตรงต่อค่าครองชีพและเศรษฐกิจ เช่นราคากาแฟตอนนี้คุณลองสังเกตดูมันเพิ่มขึ้นเร็วมากเลยนะ มันแทบจะแก้วละร้อยทุกร้านแล้วนะ การพิมพ์เงินในอัตราที่สูงก็เป็นดาบสองคม แม้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น แต่ระยะยาวมันเป็นแรงกดดันต่อบริษัทที่โตได้ไม่ทันการพิมพ์เงินนี้ พนักงานเงินเดือนได้ขึ้นเงินเดือนเพิ่มขึ้นปีละเท่าไหร่ สองเปอร์เซ็นต์ไหม สี่เปอร์เซ็นต์โอเค ประเทศเราตอนนี้เงินเฟ้ออาจจะไม่ได้น่ากลัวมาก แต่ว่าถ้าเราได้เงินเดือนขึ้นปีละไม่ถึง ห้าหกเปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนกับเงินเราหายไปฟรีๆนะ แล้วเราทำอะไรได้บ้าง ผมก็เลยลองไปถาม ChatGPT มา เดี๋ยวมาสรุปคร่าวๆให้ฟังนะหนึ่งเลยคือการลงทุน อืมผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ผมมาทำช่องนี้ด้วย เพราะเราจะสู้กับมันไปด้วยกัน โอเค ในนี้มันเขียนมาหลายอย่าง มันจะมีทั้งหุ้น อสังหา ปันผล แล้วก็มันใช้คำว่าต่างประเทศ ผมคิดว่าน่าจะหุ้นอสังหา ปันผลทุกอย่างที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ข้อ สอง คือ Treasury หรือพันธบัตร ประเทศไทยเราเอาจริงๆ พันธบัตรดอกเบี้ยน้อยมากเลยนะ มันแค่ สามเปอร์เซ็นต์เอง มันเป็นการลงทุนที่สู้อเมริกาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นใครซื้อพันธบัตรอเมริกาได้ก็จัดเลย หรือจะซื้อ อี ที เอฟ ที่เป็นพันธบัตรของอเมริกาก็ยังดีนะ มันน่าจะได้สัก สี่เปอร์เซ็นต์ข้อ สาม คือใช้ให้น้อยลง <laughs> พูดง่ายแต่ทำยากนะ ผมว่าแทนที่เราจะไปตั้งคำถามว่าเราต้องตัดค่ากาแฟ เราต้องตัดนู่นตัดนี่ให้ประหยัดลง เราควรถามตัวเองก่อนว่าเงินสดที่เราถืออยู่เราถือมันไว้เฉยๆหรือเราเอาไปลงทุน ถ้าแบ่งส่วนไปลงทุนแล้วกาแฟก็ซื้อๆไปเถอะอย่าไปคิดเยอะ ผมว่าชีวิตเราต้องมีความสุขด้วย ข้อ สี่ เพิ่มรายได้ โอเค ยากพอๆกับข้อเมื่อกี้ อืม ถ้ามีงานประจำทำก็คงอาจจะต้องรับฟรีแลนซ์เพิ่มอะไรอย่างงี้ไหม ข้อ ห้า ลดหนี้ อันนี้ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วแหละ แต่ที่อยากฝากไว้คืออย่าไปหลงกลไอ้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์กันเยอะเนาะ ถ้าซื้อไม่ได้ก็อย่าซื้อเลย ข้อ หก จบแล้ว หวังว่าทุกคนจะตื่นตัวเรื่องเงินเฟ้อกันมากขึ้น แค่นี้แหละ ขอบคุณครับ